สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับสกายไลน์ <laughs> วันนี้นะครับก็ ไม่มีอะไรมากนะ คือว่า มันเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในแมปของผมนะครับ ก็คือ มันเกิด อะไรขึ้นไม่รู้นะ ที่บริเวณชายฝั่งของเรานะครับ <sighs> ก็เสียงอาจจะแหบๆนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดูฮะ สิ่งประหลาดที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ มีดังนี้นะ น่ะตามผมมาเลย นั่นน่ะด้านหน้าน่ะดูนี่สิ ว้าว นั่นหน้านะ เหมือนจะ เกิดบั๊กขึ้นนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไงนะ ก็ตามที่สัญญาไว้นะฮะที่เราจะสร้างหมู่บ้านตรงนู้นนะ ตรงเกาะนะ ผมว่าถ้าสร้างไปอ่ะ มันอาจจะไม่สวยนะ ก็เลยคิดว่า เราไม่สร้างดีกว่านะ เพราะว่ามันอาจจะ แบบสร้างไปก็ดูไม่สวยนะ เราก็จะไม่ทำนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอแนะนำนิดนึงนะ วันนี้ก็มีน้องใหม่เข้ามานะ นั่นก็คือตะบองพิษตรงนี้นะ ใครโง่ก็สามารถโดนได้นะ ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มวัวนะ ที่เราได้สร้างขึ้นมาใหม่นะ ก็ไม่มีอะไรหรอกนะ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนดูมากเลยนะ ก็คือว่าเราได้สร้างของใหม่นะ ก็ บางคนอาจจะยังไม่เห็นนะ ก็อาจจะยังไม่เห็นทุกคนนั่นแหละ ด้านล่างนี้นะ ก็ เจอกรง spawn monster นะ เนี่ย เดี๋ยวพาไป โอเคฮะ เนี่ยก็คือกรง spawn monster นะ ก็ผมก็ได้ทำเป็นฟาร์มอัตโนมัตินะ พอซอมบี้ไปโดนตะบองเพชรนะ มันก็จะตายแหละ แล้วก็ hopper ก็จะดูดเข้าไปนะฮะ เราสามารถลงมาด้านล่างนี้ได้นะ ว้าว ก็เป็นเรื่องที่บันเทิงดีนะ เราไม่สามารถไปได้นะ เพราะว่า มันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะ เนี่ย ซอมบี้ผู้หิวโหยก็จะโดน เจ้าตะบองเพชรฆ่าตายนะ ผลผลิตก็จะ ไหลตาม hopper มา ไหลมาไหลมาไหลมานะ ไหลมาเข้ากล่องบริเวณนี้ ผมขอเนี่ยทุบก่อน เนี่ยก็จะไหลเข้ามาในนี้นะ นี่ก็มีเนื้อซอมบี้6อันแล้วนะฮะ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรเลยนะ เดี๋ยว เราขออนุญาตขึ้นไปด้านบนก่อนนะ ตรงนี้ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะ ก็คือ ผมก็ได้ทำฟาร์ม เรียกฟาร์มได้ไหม ขอเรียกว่าพื้นที่ พื้นที่อะไรสักอย่างนะ ตรงนี้ก็คือ ที่ปั๊มหินนะ ยืนตรงนี้ หินก็จะมา แล้วก็นั่งเก็บหินไปนะ แล้วก็เก็บ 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 อย่างนี้นะ ทำไปเรื่อยนะ หินก็จะเยอะขึ้นนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นฟาร์มแครอทครับ นี่ก็คือ เอ้ย ไม่ใช่ฟาร์มแครอทสิ ฟาร์ม potato นะฮะ potato ก็คือมันฝรั่งนั่นแหละ อันนี้ก็คือข้าวนะฮะ ก็คือข้าวเราไม่ต้องล้อมรั้วก็ได้นะ เพราะว่า มันเป็นของหาง่ายนะ แล้วก็มีอะไรเพิ่มเติมขึ้นมาอีกไหมนะ อ๋อสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็มีนี่นะ เป็นที่ enchant นะ ก็ไม่มีอะไรมากนะ และอย่างหนึ่งนะ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะว่า ฟาร์มตรงนี้ของเราเนี่ย ผมจะไม่ทุบทิ้งนะ เพราะว่ามันเป็น สิ่งที่อยู่คู่กับเรามานานนะ ก็ ไม่รู้จะพูดยังไงนะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เราสร้างแต่ตอนแรกจำได้ไหม สมัยที่แบบ เรายังเพิ่งมาอยู่ตรงนี้เลยนะ และอย่างนึงผมไม่รู้เคยพาไปดูนะ ตรงนี้นะ ขึ้นมาได้นะ แล้วก็อย่างนึงนะก็ เป็นฟาร์มไก่ของเรานะ เอ้ย เดี๋ยว what แมว ทำไมผลผลิตเลยอะ ทุกคนผลผลิตผม มันมีขอเปิดก่อน อู้ไข่ไก่ เนี่ย ผลดีของการทำฟาร์มไก่นะ แล้วก็ได้ไข่ไก่มาเยอะนะ แล้วมีอะไรอีกฮะ เดี๋ยววันนี้นะครับ แล้วก็จะพาไป เขาเรียกว่าอะไรสำรวจโลกกว้างของเรานะ ถ้าเกิดใครชอบนะฮะ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปนะ โลกกว้างของเราเนี่ย คือ โลกใน Minecraft ของเราเนี่ยมันค่อนข้างกว้างใช่ไหม คือตอนเนี้ย มันแบบเหมือนแมปมันบั๊กนะ จากที่คุณได้เห็นในเมื่อกี้นะ ก็ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ วันนี้ก็เราจะมาคุยเรื่องที่แมปมันบั๊กนะ ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับ มือถือมั้งฮะ เพราะว่าเกมเขาทำมาดีอยู่ แต่ว่ามือถือผมอาจจะกากนะ <sighs> สำหรับ EP นี้นะ เราอาจจะไม่ได้ทำอะไรเยอะมากนะ เพราะว่า ช่วงนี้นะ เสียงผมแหบนะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะ เราอาจจะ ไปเล่นเกมอื่นแทนนะ ถ้าเกิดใครดูไหมคะก็สามารถกดไลค์เลยนะ ก็คลิปนี้ไม่ยาวมากนะ ประมาณ 7 นาที แล้วถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายไปก่อนนะ สวัสดีครับ